ทำไมต้องพูดจาดีใส่กันด้วยอ่ะ
<laughs> อุ้ยทำยังไงดีอะมันน่ารักอะเออ
คุณหาว่าผมน่ารักอย่างนั้นเหรอ
เออ ก็ใช่ไงทำไมอะ
คุณจะพูดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ น่ารักจังเลย
ได้ถ้างั้นน่ะ ลงไปเลยคุณลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืมไม่เอา
คุณลงมา
อืมกลัวแล้วนะ ขอเลิกเล่นแล้วได้ไหม
น่ารักเหรอ
น่ารักมากครับ
หืมผมน่ารักมากใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาไม่ใช้กำลัง
ผมน่ารักเกินไปเหรอ หืม
เลยไอ้แพ้
ผมน่ารักเหรอผมน่ารักเหรอ
ไม่ได้ควาย If you having girl problem I feel bad for your son. I got a 99 problem but a bitch ain't one. คุณน่ะพอคุณขึ้นมีดแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย
อ่ะงั้นคุณจะให้ผมขึ้นไม้กันไหมอ่ะ
อยากได้ไม้เหรอ
แต่มันนานไปอะคุณมันยากไป
ขึ้นทำของให้พี่ฟอกันไหม
เอาดีเอาดีเอาดี
ทำอะไรอ่ะ
ทำตัวให้ไม่น่ารักอะได้ปะ
คุณอ่ะคุณอะทำได้ปะ
ผมมาได้อยู่แล้วเพราะว่าผมอะ
มันมากเกินไปแล้วนะฮะมัน
<laughs>
วันเนี้ยฮะ มันทำไมมันอั้นหนอมันทำไมคะ
โอเคผมขอโทษผมขอโทษ <laughs> ผมขอโทษผมขอโทษ
จะเอาให้ตายเลยใช่ไหม
บ้าหนาไม่ถึงกับตายหรอกคุณ
ตายตายเกือบตายเกือบตายเกือบตาย ดมแม่งเลย
ไอ้ดอง
อุ้ยมาดีเหรอ
ใช่
เวอร์เฮ้ยซ่อมเก่งไปหรือเปล่าเดี๋ยวนี้อะเฮ้ย
แล้วพี่แล้วจำหมดแล้วเหรอพี่ตอนเนี้ย
ซ่อมจนมือด้านหมดละ
น่ะ แต่ยังเท่อยู่
มีแต่กลิ่นน้ำมันเนี่ย
ไหนขอดมหน่อย ทำไมเป็นคนแบบนี้
เอาแล้วเธอน้ำมันหมดแล้ว
ได้เหรอ
มารีคนนี้คือคนเพชร
ได้เหรอ
อืม
เอาไหนครับพี่
เพื่อนเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเพชรคนนี้มารี
เนี่ยพี่
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ
โอเคครับ
คุณบดีลดราคาให้ผมด้วยนะครับถือว่าเราเป็นเพื่อนกัน
ฮะ เพื่อนต้องแบบจ่ายราคาสองเท่า
อ๋อไม่ปกติเพื่อน โอเคครับสองเท่าก็ได้
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
มารีเจอก
ไว้เจอกันันะ
น โอเค
เจอครับ
คุณเพชรคุณรู้ไหมว่าคุณเป็นคนที่แบบยอมง่ายมากอะ
เอาก็ผมไม่รู้จะเถียงยังไงอ่ะ
เมื่อหลายทีแล้วอะที่คุณแบบกำลังจะอ้าปากเถียงคุณก็เออ ไม่เอาก็ได้ ทำไมอะ
มันคิดไม่ทันนะดิคุณ
อยากเถียงกันน่ะ
อยากเถียงกับผมเหรอ
อืม
อืม ผมว่าคุณไปเถียงกับไอ้ไว้ดีกว่าวะจริง
ทำไมอะ
ผมน่าจะสู้ไม่ได้อะผม
ไม่เอาอยากเถียงกันน่ะเหมือนแบบอยากทะเลาะกันอะเถียง
จะเถียงใช่ไหม อยากทะเลาะใช่ไหม
ใช่ เถียง
เฮ้ยไอ้เอ๋อ
ไม่เอาถ้าไม่ทำเสียงแบบนั้นไม่เอาละเลิกเล่น
อะเสียงยังไงอะ
คุณทำเสียงเย็นช้าเมื่อกี้อะไอเอ๋อ
อ๋อเมื่อกี้คือเย็นชาใช่ไหมผมจะได้จำไว้
เมื่อกี้คือเย็นชาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค ไอเอ๋อ
<laughs> อีเร็วนี่ ได้ เมื่อไหร่เราจะได้เถียงกันนะ
คุณอยากจะเถียงกับผมจริงๆเหรอทำไมผมรู้สึกไม่ค่อยอยากจะเถียงกับคุณเลยวะ
อยากทะเลาะกันนะ
ต้องทะเลาะด้วยเหรอ
ไม่รู้อยากทะเลาะกันนะ
คุณอยู่ดีๆก็อยากทะเลาะอะนะถามจริง
มันไม่ใช่อยู่ดีๆมาแบบคุณไม่เคยนี้หรอว่าแบบถ้าคนเราถ้าทะเลาะกันจะรู้จักกันมากขึ้นนะ
อืมก็ใช่แต่ถ้าเกิดคนเราไม่ทะเลาะกันจะดีกว่าไหม
จริงเหรอแล้วถ้าอย่างนั้นจะสนิทกันเหรอ ไม่สมมุติอย่างนี้จะพูดให้ฟังนะน้อง
มันก็ อะโอเคพี่พูดมาเลยครับ
ถ้าสมมุติว่า เราไม่เคยทะเลาะกันใช่ไหม อุ๊ยขอโทษนะคะเนี่ยแต่ว่า วันหนึ่งคุณเพชรไปทะเลาะกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งอะด้วยแต่น้อยใจแหละ <laughs> เพราะว่าเรายัง
คุณเดี๋ยว
เพราะว่าทุกอย่างไม่เคยมีโอกาสได้ทะเลาะเลยทำไมคนนู้นถึงได้ทะเลาะ
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นเราถึงต้อง
พอดีผม
ทำทุกอย่าง
โอเคได้งั้นเดี๋ยวทะเลาะกันก็ได้อะ
โอเค
มานี่ดิขึ้นมาเลย บอกให้ขึ้นไงเฮ้ย
<laughs>
ทำไมต้องพูดจาดีใส่กันด้วยอะ
อุ๊ยทำยังไงดีอะมันน่ารักอะ
ฮะทำไมต้องพูดจาดีใส่กันด้วย
ทำไมน่ารักอะ
เฮ้ยบอกให้พูดจาไม่ดีใส่กันไงเข้าใจไหม
กูต้องเลิกน่ารักก่อน
อะ นี่คุณบอกว่าผมน่ารักเหรอคุณหาว่าผมน่ารักอย่างนั้นเหรอ
ต้องเลิกน่ารัก เออ เออ ก็ใช่ไงทำไมอะ
คุณจะพูดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ น่ารักจังเลย
ได้ถ้างั้นน่ะ ลงไปเลยคุณลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืมไม่เอา
คุณลงมา
อืมกลัวแล้วนะ เออขอเลิกเล่นแล้วได้ไหม
น่ารักเหรอ
น่ารักมากครับ
หืมผมน่ารักมากใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาไม่ใช่กำลัง
ผมน่ารักเกินไปเหรอ หืม
เอ้ยไอ้แพ้
ผมน่ารักเหรอผมน่ารักเหรอ
ไม่ได้ควาย ไม่ได้ควาย
คุณบอกว่าผมน่ารักเหรอ
อืมเอาใช่ไหม
<laughs> อุ้ย
เอาใช่ไหมอืม ขอใส่กอก่อน
ถอดเดี๋ยวนี้นะคุณจะถอดไหมอ้อ
โอ้น่ารักไง แทงกูดิ แทงเหรอแทงเหรอแทงด้วยเหรอ
น่ารักใช่ไหม
น่ารักที่สุดเลย น่ารัก
หึ ผมดูทีวีมา นี่คือการอุ้ม เข้าตู้แน่
ฮอฮอก่อน
เข้าตู้แน่
ไปอยู่เหรอ
บอกว่าเข้าตู้แน่ เอ้ยว่าแต่คุณมีน้ำมันไหมอะ
ป้า
คุณผมพูดกับผมหน่อย
จ๊ะ
คุณมีน้ำมันไหมอะ
มี ชิบหายแล้วเพชรเพชรปลุกกูเพชรเล่นกันว้ายสนุกจังเลย <laughs> ป้าเหรอป้ามาเหรอ จ๊ะเอ๋นี่คุณเพชรเมื่อกี้เราเล่นกันเนาะไหนพูดให้ฟังซิพูดให้ชื่นใจซิ
อะไรนะคุณ
ฮะ เมื่อกี้เราเล่นกันเนาะ
ใช่เราแค่เล่นกันเฉยๆแต่ว่าคุณเติมน้ำมันให้ผมเลย
ได้เลย ป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าไม่เล่นนะ ป๊าป๊าบนนะน้องจะแจ้งนะ
เอาไหมาให้ผมทำไมอะผมมีเยอะแล้วคุณเอาขึ้นไป
เอา น้องจะแจ้งนะป๊าป๊า
ผมมีเยอะมากไม่ได้ใช้ด้วย
เออคุณเพชร แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอตั้งสติแป๊บหนึ่ง คือเหมือนว่าเออ เมื่อกี้คุณเพชรถามอะไรนะ
ถามว่าคุณมีน้ำมันไหม
น้ำมันใช่ไหมไม่มีอ่ะเพชร
<laughs>
ทำไงอ่ะ
เอ้ยเออผมมีอยู่
ได้ปะขึ้นรถก่อนได้ไหมคุณเพชรขึ้นรถก่อนได้ไหม
โอเค
อืม เมื่อกี้สนุกเนาะทะเลาะกันด้วยอ่ะ
คุณดูสนุกกับการทะเลาะของเราเนาะ
มันไม่ได้ว่ะคุณเพชรมันไม่ได้ว่ะ
อันนี้คือยังไม่ทะเลาะอีกเหรอคุณ
มันทะเลาะแต่มันน่ารัก คือแบบมันไม่ได้อ่ะมันต้องทะเลาะแบบจริงๆอ่ะ
อืมผมต้อง
เอาไว้ครั้งต่อเอา เอาไว้มีเรื่องให้ทะเลาะไหม
เอาไว้ข้างหน้าเหรอ โอเคได้ได้แต่ว่าคุณจะทะเลาะกับผมจริงๆเหรอ
อายา
แล้วเวลาคุณทะเลาะผมคุณจะดุไหมเนี่ย
ไม่ไม่ดู คุณดูไหมล่ะ
ผมดุมากเลยนะ
เวลาทะเลาะจริงเหรอ
เออผมค่อนข้างดุเลยอ่ะ
ได้ลงรถเหรอ
มีแต่คนบอกว่าดุอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ก็ดุอ่ะ
ดูเลย
ดุเลย
ดูดูก็ดีนะ
ดุมากด้วย
น่าสนใจน่าสนใจ
บางทีผมก็รู้สึกว่าคุณก็แปลกๆนะ
<laughs>
<laughs> ทำไมคุณถึงอยากทะเลาะ
ไม่รู้ ไม่ได้อยากขนาดนั้นนะแต่แค่แบบว่าเออถ้าคุณไปทะเลาะกับคนอื่นก่อนทะเลาะกับด้วงอะ
คุณเชื่อผมเถอะผมไม่มีทางที่จะไปทะเลาะกับใครหรอกดูจาก สภาพผมแล้วอะนะอ่ะเอางี้แล้วกันผมจะไม่ทะเลาะคนอื่นเดี๋ยวเก็บไปทะเลาะกับคุณเลย
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวผมทะเลาะกับคุณเสร็จค่อยไปทะเลาะกับคนอื่นโอเคไหม
ถ้าเป็นแบบนั้นก็โอเค ได้เราทะเลาะกันเรื่องไหนดีอะ เดี๋ยวถึงเวลาค่อยว่ากัน
เออ เอาจริงถ้าเกิดคนจะทะเลาะมันต้องมีเรื่องด้วยเหรอ
เราจะทะเลาะกันเรื่องเล็กหรือเปล่าวะ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องเล็ก
เออก็ถ้าเรื่องเล็กมันก็ไม่น่าทะเลาะครับว่าคุณเอาแบบใหญ่หน่อยดิ
เนาะ โอเคโอเค แล้วมีอะไรที่ยังไม่เคยทำอีกอะ ตลกสัตว์อุ้ยงูเดี๋ยวกูซัดมึงอะไรตลก
อืม หมายถึงกับคุณน่ะเหรอ
ถูก
โอ้เยอะเลยนะ
ทะเลาะแล้วก็ เราใช้กำลังกันไปแล้วเมื่อกี้
มีแก้ไหมครับ
เข้าตู้ไง
รอครับรอหรือเปล่าครับ
ไม่เอานอนมากครับ
มีแก้ไหมครับ
นอนตรงนั้นสิ
นอนไหมครับ
อุ๊ยป้ากับหมามาเฝ้าเหรอคะเนี่ยเอเอนะเดี๋ยวกล่อมนอนนะ หายแล้ว มามาเอามาเอามาเขาขอของเยี่ยมหน่อยครับ
โอเคครับ
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งดิ
ครับไปกันเลยครับไปกันเลย
หนึ่งสองสามเอา อุ้ยเราคานอะไรแบบป้าเขาไม่ได้ทำค่ะคุณเราคานผมเหรอ
อะไรนะ
คุณเพชรรำคาญด้วงเหรอ
ไม่ผมไม่ได้รำคาญคุณนะ
เห็นไหมป้าเขาไม่ได้รำคาญฉันอยาก นางชะนี
คือคุณเห็นที่เป็นกระเป๋าสีชมพูป่ะเห็นเขาบอกว่าเป็น
ไอเพชรงงละ
งานใหม่เหรอใช่ไหม
ฮะ ไปดูดิ
ตรงกระเป๋าเนี่ย
อ้าวมันไม่ใช่ที่แพ็คงั้นเหรอ
มันคือที่แพ็คอะไรอ่ะ
ที่แพ็คต่างๆนานา เขาเอ้ยไม่ใช่ผมมาแพ็คไม้ตรงนี้นะ
อ๋อตรงนี้คือที่แพ็คไม้เหรอคุณ
ถูก ที่อุ้ยตรงนี้ไง
อ๋อ
ที่คุณอะ โอ๊ย
อ๋อขอโทษครับ ที่ผมทำไมอะ
เฮ้ยกูเลยจะงอน <coughs> ที่คุณปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวอะ
ไม่ผมอยู่ข้างๆตลอดเถอะแต่คุณแค่ไม่รู้
น่ากลัวนะ
ก็มาในรูปแบบวิญญาณ
<coughs> น่ากลัวนะ
คือคุณอย่างนี้ก็คือแบบถ้าเขาแพ็คอยู่ผมก็ปล้นเขาได้ใช่ไหม
ได้ปะวะ ได้ปะ คุณอยากปล้นเหรอคุณติดใจเหรอ
ไม่รู้ ไม่ผมไม่อยากผมแค่ถามเฉยๆไม่เอาแล้วผมไม่อยากทำเปล่าแล้วคุณอยากให้ผมทำไหมอ่ะ
อืม ทำแรงไหมอะ ปล้นอะ
ก็ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงอ่ะ
อืมมันก็จะมีผลเสียตามมานะคุณรับได้ปะล่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นคุณก็กลับมาห้ามดิ
<laughs>
คุณก็กลับมาห้ามดิ
ไม่รู้มาจากไหนไม่เห็นว่าเลยอันนี้โคตรจี้อะ เฮ้ยแป๊บนึงขุดแป๊บนึงนี่
ทำไมอะคุณ
ผมจะลงไปสูบบุหรี่แล้วถ่ายรูป คุณก็กลับมาห้ามเออรู้แล้ว แต่ว่างๆผมส่งรูปนี้ไปให้คุณเวลาที่คุณหายไปดีกว่า คุณถ่ายส่งมาให้หน่อยดีรูปผมตอนสโมกน่ะ
โอเคได้
ถ่ายส่งมาส่งมา เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ฟอนต์
เหมือนคุณกินลูกอมอยู่ด้วยอะมัน อร่อยไหมอะ
อร่อย
ถามจริง
มึงก็กลับมาห้ามดิ เสร็จแล้วจะไปทำก็กลับมาห้ามดิ โคตรจี้เลย
คุณผมว่าอย่าเลย
คุณก็กลับมาห้ามดิ
<laughs> โอเคผมขอโทษที่ผมเล่นอะไรแบบนี้อะนะ
เดี๋ยวรอตอนคุณไม่
<laughs> ผมไม่น่าหรอกเนาะ
ได้คุณก็กลับมาห้ามดิ คำนี้ว่าคำของผมเลยเออ เฮ้ย
เกือบแล้วตรงนี้เป็นแม่น้ำเหรอเนี่ย
ถูกเอ้ยถูกก็ได้ <coughs> คุณเพชรติดใจช่างคนไหนหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมขับแบบนี้
ช่างเหรอ
หื
ผม เอาจริงนะถ้าเกิดว่าผมจีบช่างจะได้ซ่อมรถฟรีปะ
ก็ ถ้าได้จะจีบเหรอ
ไม่ผมถามดูเฉยๆอะ
<coughs> ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจว่าช่างเขาแบบมีนโยบายทำได้ไหมแต่ก็คงได้ปะ
ได้ด้วยเหรอ
เสียงดูตื่นเต้นนะอืมได้
ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ผมแค่สงสัยอะ มันไม่ควรจะได้ไหมอะ
ช่าง ทำได้ปะวะ
งี้ถ้าสมมติผมจีบช่างก็ซ่อมรถฟรีใช่ปะ
มึงพูดครั้งที่สามแล้วนะ อืม
แล้วถ้าสมมติผมจีบคุณนะได้อะไรหรอ
ได้บอกป้าอยู่ในแชทเนี่ยเพื่อน
ได้เวลานอนแล้วสิ
ถึงเวลาแล้วงั้นเหรอ
เออจริงๆก็ยังแหละแต่ว่าเดี๋ยว ผมน่าจะไปพักผ่อนละ
โอเค ใครวะ น่ากลัวจัง ขโมยก็ ให้ เพิ่มจุดดีกว่า เอาตรงนี้ อืม โทรศัพท์ใครน่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไหนอะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ไหน
วิโทษ
อยู่ <coughs> อยู่แลนด์ส้มค่ะ
ไหนอะ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
อ๋อสัญญาณไม่ค่อยดีเหรอ
สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ เสียงขาดขาดหายหาย
จะมีปัญหาหืม
ฮะ ป้าไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
อ๋อคลื่นไม่ค่อยดีเหรอ
อ่าได้ยินแล้วเนี่ยได้ยินแล้ว
คลื่นสึนามิไหม
อืม
สึนามิให้ได้นะรู้เปล่าถ้าเกิดคลื่นไม่มีอ่ะ
อ๋อ
บอกว่ามันจะไปนอนแล้วแค่นั้นแหละ
เกรงเลยเออ เอ้า
ฝันดีเฉย
ค่ะเอ้ยป้าได้ยินเสียงด้วงหน่วงมันหน่วงมากเลยอะ
หน่วงหรือว่าคนที่จะหน่วงกันแน่
ไม่จริงๆเนี่ย
ฝันดีอ่ะแต่ว่าไม่ต้องบอกแล้วมั้ง ฝันดีอยู่แล้ว
ป้าป้าได้ยินด้วงอยู่ปะ
นะ
ได้ยินอยู่ใช่ไหม
ยินจ้ะ
โอเคฝันดีนะป้า
อ่า
โคตรเกรงเลย <laughs> คุณเพชรได้ยินด้วงพูดปะ
ได้ยินครับ
โอเคปะ
เจอกันครับ
ไม่ เฮ้ยคุณเพชรทำด้วงหลอนไปหมดแล้วอะ
เอาเอา เอาผมทำอะไรผิดเหรอ
คือแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวพอโบกมือบายบายตอนเนี้ย เจออีกทีเดือนหน้านะ
ไม่ขนาดนั้นคุณก็เวอร์ไป
ป้าต้องอยากกอดเขา ปิ๊งปิ๊งนะ